ถ้าเราสังเกตดูให้ดีคุณลักษณะทั้งหมดเนี่ยประมาณหกอย่าง ถ้าเราสังเกตดูให้ดีทั้งหกอย่างนี้มันตอบโจทย์ความสำเร็จในชีวิตของเราเป๊ะมาก และถ้าเราสังเกตปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้มันก็เกิด เกิดหรือมันตรงกันข้ามกับคุณลักษณะทั้งห้าทั้งหกประการนี้ทั้งสิ้นเลย คุณลักษณะประการแรกการคุชูในละหมาดเนี่ยเกี่ยวข้องกับหัวใจ ซึ่งปัจจุบันนี้สังคมกำลังเจอกับโรคที่เกี่ยวข้องกับทางใจนี้เยอะมาก ปัญหาเรื่องสุขภาพจิตปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้า ปัญหาเรื่องการอิจฉาริษยาการสับสนในชีวิตการละโมบโลภมากไม่รู้จักพอเกี่ยวข้องกับหัวใจทั้งสิ้นหัวใจไม่นิ่ง เพราะฉะนั้นรักษามันได้ยังไงอัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูน นี่คือปัญหาที่หนึ่ง อันที่สอง ปัญหาที่สังคมเจอมากมายในปัญหาเรื่องกระแสโซเชียล โซเชียลมีเดีย วัฒนธรรมที่มันพัดเข้ามาจนกระทั่งเรารับมาหมด มีอะไรในแอปตัว อะไรนะแอปสีดำแอปสีเขียวแอปสีเหลืองแอปสีแดงอะไรก็แล้วแต่ เราตักตวงมาหมดเลยมีทั้งเต้นมีทั้ง ซุบฮานัลลอฮ์มีทั้งรีวิวมีทั้งเน็ตไอดอลนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกอยากจะทำอะไรก็ทำได้หมด ไม่สนใจว่ามันผิดศีลธรรมหรือไม่ผิดศีลธรรม และไร้ซึ่งคุณลักษณะหรือเอกลักษณ์ของการเป็นมุสลิม ด้วยการที่เราปลดปล่อยตัวเองนึกว่าไม่มีใครจะดู นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นในสังคมเพราะฉะนั้นตรงกันข้ามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราระวังก็คือวัลลซีนะฮุมอานิลละฆวิมุริฎูน ซุบฮานัลลอฮ์นะ มีปัญหาประการที่สาม ปัญหาเรื่องธุรกรรมการเงิน ปัญหาเรื่องดอกเบี้ยปัญหาเรื่องมิจฉาชีพหลอกให้ลงทุนนู่นปัญหาบอกให้ลงทุนรวยพันล้านหมื่นล้านร้อยล้านไปในหนึ่งวันสองวัน นี่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่มุสลิมจะต้องให้ความสำคัญด้วยจะต้องรู้ทัน มุสลิมที่รู้ทันรู้จักจัดการทรัพย์สินของตัวเอง อัลเลาะห์ตะอาลามีระบบอิสลามมีระบบมีบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการเงินอิสลามที่จะป้องกันให้เราไม่ได้ไม่เป็นเหยื่อของบรรดามิจฉาชีพเหล่านี้มาชาอัลลอฮ์ ถ้าเรามุ่งเป้าชีวิตของเราว่าธุรกรรมของเราจะนำไปสู่เป้าหมายของการได้เป็นผู้จ่ายซะกาตอินชาอัลลอฮ์อัลเลาะห์ตะอาลาจะปกป้องเราจากปัญหาทางการเงินทั้งหลายแหล่ที่กำลังกัดกร่อนในสังคมของเราทุกวันนี้มีหมดทุกช่องทางสมัครได้เลยแค่เปิดแอปเนี่ยมันขึ้นโฆษณาให้เราเลยเนี่ยพูดอย่างนี้สักพักนึงเดี๋ยวมันจะขึ้นมาพอเราออกไปดู เนี่ย ซุบฮานัลลอฮ์ อันที่หกยิ่งไม่ต้องพูดถึงปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเพศปัญหาเรื่อง ตัวอักษร แอล จี อะไรของเขาเยอะแยะไปหมดความหลากหลายนู่นนี่นั่น วัลลซีนะฮุมลิฟุรูจิฮิม ฮาฟิซูนเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริง นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกกระแสนิยมผิดเพศธุรกิจผิดศีลธรรมจรรยาที่กลาดเกลื่อนดาษดื่นในสังคมปัจจุบัน และปัญหาเรื่องคดโกงเรื่องคอร์รัปชันเรื่องการไม่รักษาอามานะห์ความอยุติธรรมทางสังคมการละเลยบทบาทของตัวเองละเลยบทบาทในครอบครัวละเลยบทบาทในชุมชน วัลลซีนะฮุมลิอามานะติฮิมวะอะฮดิฮิมราอูนและปัญหาสุดท้ายคือปัญหาไม่สนใจศาสนาละทิ้งอัตลักษณ์การเป็นมุสลิมล่องลอยตามกระแสนิยมไม่รักษาแม้กระทั่งอามัลที่เป็นฟัรดูอามัลที่วาญิบจะต้องทำในแต่ละวันก็ไม่สนใจอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าวัลลซีนะฮุมอะลาศอลาวาติฮิมยุฮาฟิซูน อัลฮัมดุลิลลาห์ที่เรามีอัลกุรอานุลกะรีม ไม่ใช่บทสวดอัลกุรอานไม่ใช่บทสวดแต่เป็นเนื้อหา เป็นแนวทางชีวิตที่จะมาแก้ปัญหาความเป็นจริงในสังคมแก้ปัญหาในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสร้างบรรดาซอฮาบะห์ให้เป็นผู้นำโลกมาแล้ว และเรากำลังจะได้ใช้อัลกุรอานในการแก้ปัญหาของเราทุกวันนี้ด้วยเพราะมันคือมุอญิซะตุนคาลิดะห์อัลกุรอานคือความมหัศจรรย์อมตะมันไม่ได้ถูกประทานลงมาสำหรับคนในยุคทะเลทรายอย่างเดียว คนในยุคญะฮิลียะห์ในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเดียวเท่านั้นพวกเราทุกวันนี้ยิ่งจำเป็นต่อบทบัญญัติของอัลกุรอานในการแก้ปัญหาของเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ได้โปรดเถิด หันกลับมาให้ความสำคัญกับอีหม่านของตัวเองให้ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้อัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะขัดเกลาตัวเองให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัศลิฮลานาดีนะนะอัลลอฮุมะอัศลิฮลานาดีนะนะอัลลซีฮุวะอิสมะตุอัมรินะวะอัศลิฮลานาดุนยานะอัลลตีฟีฮามะอาชุนะวะอัศลิฮลานาอาคิเราะตะนะอัลลตีฟีฮามะอาดุนะยาอัลลอฮ์ได้โปรดแก้ไข ได้โปรดทำให้เราอยู่ในศาสนาแก้ไขปรับปรุงการปฏิบัติตนตามศาสนาของเราให้สมบูรณ์ให้ดีด้วยเถิดได้โปรดแก้ไขดุนยาของเราอย่าให้มีปัญหาด้วยเถิดได้โปรดแก้ไขอาคิเราะห์ของเราที่เราจะกลับไปสู่พระองค์ด้วยเถิดนี่คือสิ่งที่เราจะต้องขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา